เอาครับนี่เรามาดูโฮมสเตย์ของ ของ ปางห้าครับ
สาวลำวง
นี่พนักงานกันนี่
สาวลำวงอายุอะไร
สาวลำวงอายุสิบห้าเจ้า
อายุอะไรน้อย
เจ้า
เชิญเจ้าค่ะเชิญค่ะ
นี่ฮะเฮือนบ้านสวนครับโอ้โห
อันนี้เป็นโฮมสเตย์เชิญ
โฮมสเตย์ที่อลังมากคืนตะใดนี่
เชิญสองบาทเจ้า
พรชนก
เจ้าของบ้านที่ไหนเชิญหน่อย
นี่เหรอ
อ๋อเจ้าของบ้านอยู่ข้างบน
จุมมงคลนี่เหรอ
ฮะอันนี้เป็นหลาน
นี่ นี่เป็นหลาน
เจ้าอันนี้เป็นอุ้ย
โอ้
เจิญ เจิญเจิญอันซื้อดูโฮมสเตย์ข้างบนเจ้า
โอ้โหดูดีมาก
วันนี้เอาโชว์ตีเดียวนะเจ้าแต่แต่ละมีประมาณสิบกว่าหลังแต่มีเวลาไปพอเจ้า
นี่กี่ไร่นี่ครับบริเวณนี่
นี่ประมาณเจ็ดไร่เจ้า
โอ้โห
เจ้าขึ้นไปได้เลยเจ้าเจิญเจ้า เจ้าของโฮมสเตย์อยู่ข้างบนเจ้า
นี่เหมาเป็นหลังเลยโทษนะ
คืนละสองบาทเจ้าไผ่สนใจคืนนี้ไม่ต้องไปกับทททนะเจ้า
ถามแต่แต่นะ ถามแต่แต่นี่คืนแต่ใดนี่
ครับลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็ได้ลูกลองถามเปิ้นเปิ้นจะเอาก่อนลูก เดี๋ยวถามเจ้าของมัน
มี Wi-Fi ไหม
มี
มี Wi-Fi เนาะ
โอ้โหมาดูฮะ โฮมสเตย์นี้อลังมาก เป็นดอมใช่ไหมเนี่ย
ของโฮมสเตย์ครับ
ฮะ
นี่ของโฮมสเตย์
เจ้าของโฮมสเตย์
เนี่ย
สี่เตียง
หกพันนะสี่เตียงหกพัน
หกพันเหรอคือละหกพันเหรอ
นั่งนอนได้แปดคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
โฮมสเตย์ครับโอ้โหไม้
มาสองคนมีห้องน้ำ
นี่บริเวณด้านนอกครับ โฮมสเตย์แข็งแรงนะพี่ติ๊งนะ สุดๆ อือหือ ทำไมมันอลังอย่างนี้
ข้างในมันจะเย็นครับ
เย็นเย็น เย็นลูก ครับผม อย่าไปเรียกโฮมสเตย์เลยนะพี่รัก
ร้อยสี่ร้อยรวมอาหารเช้า
อย่าเรียกโฮมสเตย์
นี่ไงปังห้านี่ไงโฮมสเตย์ของปังห้า
ผมเปลี่ยนชื่อให้ละ นี่เป็นวิลล่า นี่เป็นวิลล่าไม่ใช่โฮมสเตย์ ไม่ก่อ
แต่เขาเขียนว่าโฮมสเตย์
มันคือวิลล่า
แต่มีจีเอียหลายหลังเจ้าในหมู่บ้านเขา เจ้า
เนี่ยวิลล่า
เจ้า
ใส่สระว่ายน้ำไปอีกสักนิดนะโอ้โห
กะมันจะรวยลงไปกะ
บอบอบอ
อ๋อมีอยู่แล้วเจ้าเนี่ยป่า
บอบอบอได้กะได้กะมันเป็นวิล
ป่าว่ายน้ำได้
มันเป็นวิลล่า
คนว่ายได้ ครับน้ำมาอย่างครับน้ำลำไย
เนี่ยฮะ ซี ไม่ใช่โฮมสเตย์นะนี่วิลล่า นี่วิลล่า นู่นมีอีก โอ้โหดูนู้นฮะ เนี่ยโฮมสเตย์นี้อลังมากฮะ มีรำวงย้อนยุคด้วยอ่ะ มีรำวงย้อนยุคด้วยฮะเนี่ย นี่ครับสุดยอดครับ นี่ครับดูครับนี่ฮะ นี่คือโฮมสเตย์ที่ปังห้านะครับเป็นหลัง สนนราคาไม่รู้เป็นยังไง พี่รักนี่หลังจะใดนี่ถ้าคนจะมาอยู่อ่ะ ไหนบอกข้อมูลได้หรอ
ได้เจ้า
คิดค่าบริการจะได้คะ
คิดค่าบริการที่นี่โฮมสเตย์ที่นี่มันจะมีหลายระดับนะเจ้ามันจะมีตั้งแต่คืนละ
เอาหลังเนี้ยเอาหลังเนี้ยเอาหลังเนี้ย
หลังนี้นอนได้หลังนี้นอนได้ประมาณสิบสี่ถึงสามคนนะเจ้าหลังนี้ถ้าเหมาทั้งหลังก็แปดพันตกคนละแต่ได้ไปอ้อมถามเขาแล้ว
แปดพัน
แปดพันรวมรวมอาหารเจ้า
นี่กา นี่เจ้าของวิลล่า
อันอันนี้เป็นเจ้าของโฮมสเตย์แหมหลังหลังใหญ่ๆแหมหลังเจ้า
อ๋อ อันนี้ถ้ามาเป็นคนเหรอ
ถ้า สิบหกคนอ่าหารหารแปดพันตกคนละกี่บาท
ได้สิบหกคนครับ
หารสิบหก
ห้าร้อย
คนละห้าร้อยบาท
คนละห้าร้อยไกว่าอาหารเพียบเจ้าอาหารเจ้าอย่างเงี้ยค่ะดูแลอย่างดีมีคาราโอเกะ
ถ้ามาสองคนเหรอ ถ้ามาสองคนก็นอนสองคน
ถ้ามาสองคนก็มีบ้านเป็นเป็นมีเป็นหลังเจ้าก็คนหนึ่งตกก็ประมาณห้าร้อยเหมือนกัน
อ๋อมีเป็นหลัง ห้าร้อยโอเคเยี่ยม
เจ้า ราคาตั้งแต่สามร้อยถึงห้าร้อยเจ้าที่นี่แบบแปลงเจ้า
มีเบอร์โทรติดต่อไหม
แต่ว่าถ้า มีเจ้า
มีนามบัตร
เซิร์ช
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเจ้าตะกี้ถุงตะกี้ก็มีนะเจ้าในห้านมีรายมีรายละเอียดเจ้า อ่าโฮมสเตย์ที่อยู่เหนือสุดยอดของประเทศไทยค่ะ <laughs> ชุมชนท่องเที่ยวปางห้าโฮมสเตย์ยินดีต้อนรับเจ้า